สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา สอน trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ใครจะใช้ก็แล้วแต่ครับ ผมเวลาผมหนีผมใช้วิธีนี้นะ ผมจะตั้งค่าแบบ spacebar นี่เป็นปุ่ม ยังไงอะปุ่มหมอบนะครับ ผมจะตั้งตามนี้นะครับ เนี่ยให้เรากดปุ่ม ESC นะครับหรือพับจอนั่นแหละ กดไปนะครับมันก็จะเป็นหน้านี้นะ แล้วเราก็กดคำว่า option อันรองล่างนี่นะครับ option แล้วก็ controller setup แล้วก็ปรับตัวนี้นะครับ อะไรมันอ่านว่าอะไรไม่รู้ครับแต่ก็คืออันเนี้ยตัว R นำหน้า อันนี้นะอันสอง แล้วกดตรงนี้นะ ก็คือแบบไงลด control นะ <coughs> ผมจะปรับนะ ก็จะมี up เนี่ยก็คือหมอบนะ ไม่ใช่หมอบอ่ะมันจะเป็นปุ่มแบบยังไงอ่ะ รถแบบมันแบบไง ยืนอ่ะยืนบนรถอ่ะ ปุ่มอธิบายไม่เข้าใจว่ะเดี๋ยวนึงอ่ะก็คือปรับตามผมนะ ก็คือกดคลิกซ้ายทีนึง แล้วกด spacebar และปุ่ม down นี่ก็คือปุ่มยกล้อครับ เราจะเป็นปุ่มอะไรก็ได้แล้วแต่เลย ผมจะเป็นปุ่ม alternate นะ นี่ แล้วก็ สมมุติถ้าแบบอันนี้ก็คือ มันผมปรับ spacebar ใช่ปะ มันจะเป็นปุ่มแบบ spacebar เดิมทีมันจะเป็นเบรกใช่ปะครับ ทีนี้ เราก็จะมาปรับเบรกนะ เบรกก็คือตัวนี้นะ handbrake อะ กดเข้าไปคลิกซ้ายทีนึง แล้วเราจะปรับเป็นปุ่มอะไรก็ได้นะครับผมแนะนำนะเป็น control ข้างซ้าย ก็ประมาณนี้นะ นี่นะ เดี๋ยวผมจะเสกรถให้ดูนะครับ <coughs> นี่ก็เป็น SCR นะครับก็คือเหมาะสำหรับหนีครับคือแม่งความเร็ว190นี่ครับผมปรับมาแล้วใช่ไหม spacebar มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันจะยืน นี้ และปุ่ม alternate ของผมที่ปรับก็คือยกล้อนี่ ก็คือ spacebar รวมๆมันจะหมอบให้อย่างนี้นะ เดี๋ยวดูความเร็วนะ เนี่ย มันก็เหมือนกับปุ่มไอ้ลูกศรขึ้นนะ <coughs> ผมก็ไม่สบายนะขอโทษด้วยถ้ามีไอ นี่ครับมันก็จะหมอบไปเงี้ย spacebar เรื่อยๆพยายามอย่ารัวมากครับถ้ารัวมากมันก็จะ ความเร็วมันก็จะไม่ไปนะ เนี่ยความเร็วมันก็นี่ครับจะ190ละ ทางตรงก็ประมาณ190กว่าโอ้โห ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะดูเบรกนะเบรกผมก็จะปรับเป็น control ฝั่งซ้าย เนี่ย เราเข้าซอกเข้าซอยอะไรเงี้ย เราก็แบบ control นี่ นี่ครับแล้วก็ ตรงยาว พอโค้งปุ๊บแล้วก็เบรกนิดหน่อยเห็นนะ นี่ spacebar ไป เนี่ยครับ แล้วจะปรับเป็นปุ่มอื่นก็ได้นะปรับเป็นปุ่ม shift ย้ำๆแล้วแต่เลย ก็ตามที่ผมบอกเลยตามต้นคลิปเลยก็ประมาณนี้นะครับผมจะมาสอนแค่นี้เลย ยกล้อ เห็นนะยกล้อเรา spacebar รัวๆก็ไวกว่าเดิมนะ speed มันจะมาไวนะ แต่อย่าหาทำนะมันจะล้มง่าย ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมอาจจะ เลิกไปสักพักหนึ่งเพราะว่าตำรวจเล็งผมนะ ผมอาจจะไปเล่น story แล้ว <laughs> ตำรวจเริ่มเล็งผมแล้วเนี่ยแก๊งผมเนี่ย <coughs> เจอกันครับคลิปหน้าบ๊ายบายครับ